สวัสดีครับทุกคนครับระหว่างทางนะครับขับรถจากตัวเมืองน่านไปสปันนะครับเราจะต้องผ่านถนนเส้นนี้เลยครับที่ว่ากันว่าทุกคนจะต้องแวะมาถ่ายรูปเช็คอินกันครับ นั่นคือถนนหมายเลขสามนะครับตรงนี้เลยครับทุกคน ก็มีที่จอดรถนะครับให้นักท่องเที่ยวนะครับนี่ประมาณจอดได้ประมาณสิบคันมั้งครับ วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับคนก็จะไม่เยอะ ผมไปเดือนธันวานะครับอากาศดีมากนี่ทุกคนยังไงก็ต้องลงมาถ่ายรูปนะครับที่หลักกิโลที่เป็นจุดเช็คอินนะครับ นี่คือวิวข้างทางนะครับของถนนนะครับเลขสามนะครับ ก็ได้ลงมาสมใจแล้วนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าสวยจริงๆครับยังไงก็ต้อง แวะลงมาถ่ายรูปครับ เหมือนเลขสามไหมฮะเหมือนเลยใช่ไหมฮะนี่ ครับแล้วเราก็เดินทางไปสปันต่อนะครับถัดจากถนนหมายเลขสามประมาณชั่วโมงฝ่าๆนะถ้าผมจำไม่ผิดก็จะมาถึงโค้งพับผ้านะครับ ก็จะเป็นโค้งที่ค่อนข้างชันและอันตรายนิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่หัดขับต้องระวังครับ แน่นอนครับก็จะมีที่จอดรถนะครับสำหรับให้นักท่องเที่ยวลงไปถ่ายวิวนะครับโค้งพับผ้านะครับ ผมไม่ได้ลงไปนะครับ ก็จะเอา ภาพโค้งนะครับมาให้ดูกันนี่คือโค้งแรกเลยนะครับถ้าเรานับจาก ตอนที่เราขับรถลงไปนะครับนี่ โค้งแรกก็จะสบายๆนะครับอาจจะโค้งนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ถึงกับชันมากครับ ส่วนนี้คือโค้งที่สองนะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับถ้าประมาทนี้มีสิทธิ์หลุดโค้งได้เลยนะครับ ถามว่ามือใหม่นะครับ ขับรถมาเที่ยวน่านได้ไหมถ้าต้องผ่านโค้งพับผ้านะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าต้องระวังมากๆครับนี่ครับเพราะว่าโค้งที่สามนะครับ ตรงนี้คือชันมากนะครับต้องคุมเบรกคุมคลัตช์นะครับคุมพวงมาลัยให้ดีๆนะครับใครที่ใช้เกียร์ออโต้ก็ต้องศึกษานะครับระบบมาให้ดีนะครับ ส่วนผู้ขับรถนะครับที่พอจะมีทักษะบ้างอันนั้นไม่ใช่ปัญหานะครับผมว่าไม่ยากมากนะครับ นี่ครับโค้งสุดท้ายของโค้งพับผ้าก็จะมีอยู่สี่โค้งครับนี่ หมดจากสี่โค้งก็เป็นทางลงเขาธรรมดา ไปแล้วนะครับ ยังไงก็ต้องระวังนะครับ มือใหม่หัดขับนะครับ ต้องระวังมากๆครับ ก็เอามาให้ดูกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ